เคยสิเอาอันนี้นะไปใส่ สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ย หนาวแฮงอีหลี แดดออกเลยแต่ว่าหนาวคักอีหลี
มาราธอน
หนาวอีกแล้วพี่น้อง
พากันกลับตี 5 จ้า
อ๋อ พี่น้อง มื้อคืนนี่ รู้สึกว่าตัวเองบ่ไหวล่ะ สิล้มทั้งยืนพี่น้อง มื้อคืนนี่ แบบว่ามันมาตอนประมาณ 3 โมง
ขอยืมคำเว้าของหมู่ที่เว้าให้อำมาลาหน่อยค่ะ
<laughs> ป๊า พี่น้อง มันเฮ็ดข่อย มันเฮ็ดข่อยบาดเดียว ข่อยจนจึงขาบ่อยู่ ดีแต่ว่าเต้น ถ้าบ่ลุกเต้นเนี่ย ป๊า น็อกแต่เหิง น็อกอยู่หั่นแหละ น็อกอ้ายหมู่ซ้ำอยู่หั่น กับอาร์ต ป๊า สองคน เอาเป็นเอาตายเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าม่วนอีหลี ม่วนคัก
พวกนั้นเลิกแล้วบัดนี้
พวกเพิ่นจักเลิกกันหรือยังพี่น้อง เพราะว่าตอนบ่าวลีโอกลับมาน่ะ ก็แจ้งแล้วแหละ เอ้า 5 โมงกลับมาฮอดก็จนแจ้งแล้ว มานอนผัดส่วงบัดนี้ นอนสักพักหนึ่งส่วงพี่น้อง เฮาก็สิเอานี่ล่ะพี่น้องไปใส่ให้เป็ด
อุ่นๆ หน่อย
อิหยังสะพัดแฮงหนาวมื้อนี้นะ
ลมแต่เช้าเลยนะ
ลมคักอีหลีพี่น้อง
รถมาเมื่อคืน โอ้ย
จนอยากแข็ง เมื่อคืนก็จนอยากแข็ง งัวมันดึงกินเบิดแล้วพี่น้อง อันที่เป็นมัดมันดึง บัดอันที่นี่มันผัดบ่กินได้นี่ นี่ อันนี้ นี่ มันบ่กิน มันผัดมาดึงกินตัวอัดนี่พี่น้อง มุ่นเบิดล่ะ งัวน่ะ ไปพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งลูกสาวนางนำกันพี่น้องว่าเป็นจั่งใด อากาศมันหนาว <laughs> ว่าลูกๆ ของนาง 21 โตเป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> เว้าแล้วก็อยากหัวตัวเอง <laughs> ได้ยินเสียงข่อยบ่พี่น้อง ข่อยบ่มีสติ เอ้ย บ่แม่นว่าข่อยมีสติ แต่ข่อยยืนบ่ได้เลยพี่น้องหั้นนะ ข่อยมานะ ถ้าเกิดว่าบ่มีเมียนี่พี่น้อง จักสิเป็นจั่งใด จักหมู่สิเอาเฮาถิ่มไว้อยู่หม่องใด ถิ่มไว้ก็สักพักหนึ่งพู้นแหละพี่น้อง จั่งสิมีสติ
นอนเมามา
<laughs> เพราะว่าเคยเมาแล้วเทื่อหนึ่ง ตอนนั้นนอนอยู่หน้าห้องน้ำ หมู่มาถิ่ม เขาเอามาถิ่มไว้อยู่ในหน้าห้องน้ำ ดีแต่ว่าแม่ แม่ฮ้องนำตอนนั้นพี่น้อง เคยเมาแฮงครั้งหนึ่ง นี่ก็ครั้งที่สองก็คือตอนนี้แหละ มื้อนี้แหละ บอกโอ้ยบ่ไหวแล้วไปเมือ เมือ โอ้ย ข้อยก็ล้มเลยพี่น้องตอนนั้นนะ หมากกะโพดมันบ่ได้ขึ้นพี่น้อง หมากกะโพดของลุงขันปลูกนี่ มันบ่ขึ้น มันเป็นหยังมันบ่ออกซ้ำนี่ มันบ่ออกซ้ำพี่น้อง เฮาก็สิหาแนวมาลงพี่น้อง สิเอาเป็นผักหรือว่าเป็นหยัง หมากแตงหรือว่าหมากถั่ว หรือว่าอีหยัง ก็จั่งเบิ่งกันพี่น้องนี่แหละ
หมากถั่วก็มันบ่ขึ้น มันไผก็
สิปลูกแล้วพี่น้อง หม่องนี่
ลองบ่เอื้อบ่น้ำว่ามันล้มน่ะมัน
เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนว่าเฮาสิหาหยังมาปลูกนะพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็คือ ลูกเป็ดพี่น้อง ตัดมันเฮ็ดหยัง อันที่จริงเกลือมันต้องซื้อข้าวปายมา แต่มันบ่มีข้าวปาย
มันใหญ่พอกินอันนี้เลย ข้าวสารนี่มันก็กินได้ จะเอาอันนี้ไปโรยให้มันนอน
ไหนไปดูสิ ว่าน้องๆ เป็นยังไง ว่าน้องๆ หนาว แข่งกันหมดเลย เพื่อนพี่น้อง พวกนางยังหาวดองๆ กันอยู่พี่น้องเพิ่น เอาเป็นข้าวที่แบบข้าวลงข้าวลีบหั้นนะพี่น้อง ตอนเฮาปั่น เอามาลงให้นางแบบว่า ให้นางเคลียร์นางแหบเนาะ ให้นางอยู่นางอุ่นเด้พี่น้อง
นี่หม่องนอนนาง โอ้โห มีแหละหม่องเดียวพี่น้องเอ้ย
สั่งจองกันได้เด้อพี่น้อง ถ้าสั่งจองเข้ามาหลาย เฮาก็สิไปเอามาเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าของเพิ่นยังหลายแม่อยู่ที่พักน่ะ สองแม่พุ้น
เดี๋ยว ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ชวีวันด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ พี่ชวีวัน
ที่สนับสนุนเจสซี่กับลีโอ ในการเลี้ยงเป็ดครั้งนี้ 2,000 บาทนะคะ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับผม เฮาก็สิ
จะเลี้ยงนางให้โตเร็วๆ
เฮาก็สิเฮ็ดลูกคอกไก่เลยพี่น้อง นั่นอยู่ต่อกันนี่แหละ ข้างหลังนี่แหละ แต่ยังบ่ทันมีมงมีไม้พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดจั่งใดหม่องใด
มันบ่มีแล้วไม้นั่น ไม้ในนาก็บ่มี
มันก็อยากว่าผัด
ข้างนี้แหละนะ ข้างนับปล่อยมัน
นางกินอยู่บ่ข้าว นางก็คือสิกินกันอยู่เนาะ
กิน ปลูกมันหมดหลาย ให้มันอยู่แต่ทางนี้แหละ ให้มันอุ่นๆ
นางก็จะได้อุ่นไงพี่น้อง นางจะได้แขบ จะได้เคลียร์ จะได้เล่นกันเนาะ นี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิเอามาลงเพิ่มอีก เฮาก็สิเอามาใส่อีกสักกระสอบหนึ่งพี่น้อง
นี่ตอนนี้เป็นเด้อเนาะ เยอะนะ เมื่อวานเขาเทสนุกหลาย
จักสิไปไสอีกพี่น้องมื้อนี้
โอ้ย นอนค่ะ มีแต่คนนอนแล้วค่ะ ยังไม่ตื่น เพราะว่าเสื้อเห็ดของพี่อามี่ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่อามี่ซื้อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
ฟางให้ตุ้ยๆ เอาไปปลูกนะ ก็กินกัน
หม่องไปเอากะไกลไกลพี่น้อง
เอามาให้แล้ว
เขาเอามาแล้วบ่ อ๋อ เฮากะมื้อใดจะไปให้นาง มื้ออื่นเนาะ
ที่แรกว่ามื้อ
หรือว่ามื้อแลง ไปเอาไปให้นางมื้อแลงก็ได้
ให้พวกนางนอนก่อน แต่นางบ่ทันได้เตรียมอันนั้นซ้ำ
ว่าสิขึ้นปากซองมื้อเนี่ยพี่น้อง สิไปเวียกหน่อยหนึ่ง นางก็สิซักพงซักผ้าอิหยังแล้วพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย กรรไกรเจ้าเอาเมือแล้ว
เอาเมือแล้วแม่นบ่
จะมาตัด ไม่ดึง
ตัดมันเฮ็ดหยัง
ย่านมันเจ็บ
ตัดมันเฮ็ดหยัง
เออ ห่วย
แต่ปกติเคยเลี้ยงแต่ก่อนน่ะ เอาไฟจูด
บ่ ลกเอาก็ได้
หาวดองๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ติ๊กลูก
ใหญ่เลยพี่น้อง หุ้มก้นละ
เนี่ย คันบ่อยากนั่นก็ แต่ว่าลกเอาก็ได้ แต่ว่ามันจะเจ็บ อย่าติงลูก ดึงแต่ตัวแข็งๆ มันนี่ดีกว่า
ยังสิมีบุญบ้านบ่าวเอื้อต่ออีกได้อพี่น้อง มีรถแห่อีก แห่อิหยัง <laughs> จังเว้นก็ได้
แห่ขวัญข้าว
แห่ขวัญคงขวัญข้าวอันเด้ล่ะพี่น้อง ก็สิม่วนกว่าเก่าอีก
เอามาดู
ท้องฟ้าก็แจ่มใสอยู่พี่น้อง แต่ว่าหนาว ลมแฮง ยังอยากไปหากบอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย สิตัดอะไรวะ แม่จะตัดผมให้นะ
เฮาอาจสิไปเอาหน่อไม้มาแกงกินเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยง หรือว่าจั่งใดเบิ่งก่อน หรือว่าสิบ่าวเอื้อบ่าวน้ำลาวตื่น <laughs> กลับไปแกง
โอ้ย บ่าวเอื้อบ่าวน้ำ บ่าวเอื้อลาวบ่ได้ยัง ลาวนอน
บ่าวเอื้อลาวนอนนะพี่น้อง นอนอย่างเดียวเพิ่นนั่น มีแต่บ่าวน้ำเพิ่นก็บ่ไหวเนาะ ประมาณสักตี 1 บ่ เที่ยงคืนตี 1 นี่แหละ
ตี 2
ตี 2 เพิ่นก็ไปนอน เพิ่นบ่ไหว ยาวสามคนกับเด็กๆ สามคน แม่นางตุ้ยๆ ก็มา แม่นางตุ้ยๆ ก็มาดีดตอนพี้ แจ้งอะพี่น้อง เพิ่นมาดีด หมู่หั้นว่าจนนี่นั่นน่ะ แม่เสี่ยวมาลากันแล่นไปแล่นมาแวบวับแวบวับ มานั่นเฮ้ย ตอนเจ้านอนน่ะรอบสองนั่น มาแล้วก็ให้บ่าวน้ำไปส่ง ให้บ่าวน้ำขึ้นไปส่งอยู่เฮือนเอื้อยครับ สักพักหนึ่ง สักใกล้สิแจ้งแล้วบ่
ไม่
เห็นอีก เห็นมาในเฮือนหลังนั้นน่ะนะ เห็นมา ไอ้บอกว่า นี่ๆ มาแล้ว มาแล้ว เฮาก็เห็น คิดว่าเพิ่นสิแล่นมาทางพี้แหละ แล้วก็จะอีหยังล่ะ เฮาก็บ่ได้สนใจ เฮาบ่ได้สนใจนางเด้ ก็เขาก็กินกัน
โอ้ย มีตัดแล้วก็จะแม่นว่าบ่เข้า
เดี๋ยวสิส่งหลักฐานที่นางเว้าไปให้นางอยู่พี่น้อง อัดคลิปไว้อยู่ อย่าลืมนะเพิ่นเสียเพิ่นน่ะ เพื่อข่อยเมาเพิ่นว่า
โอ้ย ตัวนี้ใหญ่
เคยเลี้ยงแต่สมัยตอนเฮ็ดนานะพี่น้อง มันเป็นเป็ดลูกสอดเนาะพี่น้อง มันบินได้ฮะ เคยเลี้ยงอยู่หลายหลาย แต่สมัยก่อนนะเลี้ยง ยอมรับเลี้ยงหลายอีหลี เป็ดไก่เลี้ยงในนานั่นแหละ
อย่าติ่งนะ
ก็ทั้งเลี้ยงขายล่ะพี่น้อง แต่สมัยก่อนมันก็บ่ได้เป็นราคาคือคู่มื้อนี้เนาะ เป็ดแต่สมัยก่อนก็ได้
วันนี้ก็โลละ 100
ตอนนี้ก็โลละ 100 พี่น้อง
มีตัดนะกะเบิ่งแหน่
เจ้าน้องก็ตัด บ่ตัดมันก็สิเป็นหยัง
มีตัดบ่ในห้องน้ำนะ มีมีดตัดบ่ในห้องน้ำนะ
อันที่จริงก็บ่ต้องตัด มันเป็นหยัง บ่าวน้ำลาวตัดบ่ แต่ว่าตัวมันอ้วนนะพี่น้องนั่น มีแต่ตัวอ้วนๆ เลย
แต่ปกติเขาก็ตัด เขาบ่ตัดเขาก็ลกเอา มันหักเจ็บ
เฮาต้องไปหาซื้อห้ำนะ
เดี๋ยวห้ำก็ให้มันใหญ่ก่อน
แม่ข่อยอะพี่น้องเลี้ยงอยู่บ้านไก่หั้นใหญ่ไว เพราะว่าเกลือห้ำใหญ่ไวได้อพี่น้อง บ่ได้ใส่หัวโรงอาหารดอกแม่ข่อยอะ หลายนี่ก็ฟักอีกสองสามแม่บ่ได้พี่น้อง ฟักกะฮังเดียวกันน่ะ เฮ็ดฮังให้ก็บ่ได้ไปไข่ได้ ไปแย่งกันไข่แล้วก็มาแย่งกันฟัก ฮังเดียวนั่น นี่วังลงไว้วังกี้นี่กะ มันกะหุ้มก้นเบิดแหละ แปดเก้าโตเพ้อแฮงสิหลายบัดนี้ไก่แม่นั่น เกลือห้ำใส่ข้าวปลายแล้วก็ผสมพวกข้าวนี่นะ ใหญ่ไวคือหยังนี่ บ่ได้เลี้ยงหัวโรงอาหาร คนก็มาถามซื้อหลายแต่บ่ได้ขายดอกพี่น้อง มีแต่เพิ่นเลี้ยงแบบว่า หมู่พวกเมือจังซี่ล่ะ หากินบ่ได้ขาย คนมาถามซื้อหลาย เลี้ยงไว้กินเอง
ตัวนี้นะ มันออกสุดท้ายหมู่แล้วก็น้อยกว่าหมู่
ลูกหลา เป็ดลูกหลาพี่น้อง
คันมันเป็นตัวผู้หลายนี่โอเคนะ ย่านแต่มันเป็นตัวแม่หลายนี่ ถ้าแต่เก่าคันเจ้ศรีเลี้ยงเป็ด โอ้ย แม่ละ 20 กันตัวผู้แปดเก้าตัว แต่หามีแต่ตัวแม่ ไม่ต้องร้องนะลูก ไม่ต้องร้อง
เห็นพี่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า เจ๊ศรีติดต่อ ถ้าไม่ติดต่อให้ผมนะ เดี๋ยวผมจะเลิกติดตามเจ๊ศรี คนเสื้อสีดำนะ
ติดต่อยังไงล่ะคะ
เสื้อสีดำใครเธอ
เจไง
โอ้ บ่าวเจใช่ไหม บ่าวเจหล่อจังเลย เพิ่นว่า บ่าวเจหล่อจังเลย เพิ่นว่า อีนั่นบ่าวเจลดหุ่นบ่ ผอมลงหล่อจังเลย เพิ่นว่า ติดต่อให้ผมหน่อย เขามีแฟนยัง แล้วเขามีแฟนแล้วบ่เธอ
มันอ้วนเหรอ มันอ้วน
เรามีแฟนแล้วบ่
ก็ไม่รู้เนาะ
ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย คนที่อยากให้ติดต่อให้ เฮาก็จักสิติดต่อให้ทางใดเนาะ นอกจากว่าทัก นอกจากว่าไปทางบ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็น
ค่อยรู้จักเฟซกัน
เพิ่น เขาสิเว้ากับพี่น้องบ่เนาะ
พี่น้องค่อยได้แล้ว
บ่าวเจอันใด
หลาน
แต่ทางบ่าวเอื้ออาจสิก็สนิทแฮงเด้อพี่น้อง ถามบ่าวเอื้อกันเด้อ ให้บ่าวเอื้อถามให้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่วนข้าพเจ้านี่ก็จักสิถามแบบใดให้เนาะ เพราะว่ากับบ่าวเอื้อเพิ่นคุยกันตลอดเด้อพี่น้อง
โอ้ย ตุ้ยจังเลย
ตุ้ยๆ เด้อพี่น้อง
มีตัดนี่นะ
มื้อนี้ก็รู้สึกว่าแดดดีเลย แต่ว่า
แดดก็ลม
แต่ว่าลมหนาวพี่น้อง เมื่อคืนจนสิแข็ง ขนาดใส่เสื้อหนาได้นะ
ยังไม่ตัดผม มาตัดผม
จุดเตาสองเตาพี่น้อง ผิงไปนำ
อันนี้เราจะตัดผมให้นักเรียนนะจ๊ะ นักเรียนอนุบาลของเรา ตัดทุกตัว ว่าตัวนี้ดึงดึงไปเลย
ถ้าไม่ได้ไปไหนวันนี้ เฮากะขึ้นไปปากซองแป๊บเดียว เฮากะสิลงมาหาหน่อไม้มาแกงกินเนาะพี่น้องเอ้ย ก็รอติดตามคลิปหน้าเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่สวีวันหลายๆ เด้อครับ
ตามคลิปหน้านะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ไปละพี่น้อง
เพิ่งได้นอน 2 ชั่วโมงเองนะพี่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ แล้วก็ฝากช่องบ่าวลีโอ ฝากช่องเล็กๆ ของบ่าวลีโอด้วยเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจละพี่น้อง แล้วก็ที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย
ติ่งลูกอย่า
ไปละพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี